กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมเบฟฟัน Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Final Gear จะแย่งกูพูดทำไมเนี่ยเตะตกเก้าอี้ซะหรอกวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเกม Final Gear นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยหลายๆคนที่เข้ามานั่งรับชมเนี่ยนะครับผมก็คงจะรู้แล้วจากชื่อคลิปนะครับผมว่าเออผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของเกมนี้นะครับผมเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่านะฮะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมนี่ฮะอย่างแรกเลยครับผม Luckin coins นะฮะสำหรับใครที่กำลังสนใจนะครับผมการเติมเงินเกมมือถือราคาถูกนะครับผม Final Gear นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการกันได้ และยังมีบัตรเติมเงินจำหน่ายนะครับผมบัตรเติมเงินเกมมือถือต่างๆ หรือว่าเป็นเกมอื่นๆนะครับผมที่เพื่อนๆเล่นก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามแล้วก็เข้าใช้บริการกันได้ที่ร้าน Luckin coins นะครับผมรายละเอียดต่างๆอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมกดกันได้ตามลิงก์ description ใครที่ไม่ได้เข้าไปใช้บริการหรืออะไรยังไงเข้าไปแวะเวียนนะฮะนั่งดูหน้าร้านแล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจกับทางเพจก็ได้นะครับผมสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการดัดแปลงหุ่นนั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องของการดัดแปลงหุ่นเนี่ยนะฮะจะโผล่มาให้เราเนี่ยนะครับผมได้ทำการดัดแปลงหุ่นของเราเนี่ยนะผมหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะฮะมีเลเวลนะครับผมเกินห้าสิบไปนะครับผมจริงๆไม่ใช่เกินหรอกก็ห้าสิบนั่นแหละนะผมก็จะมีโหมดนี้โผล่ขึ้นมาบางคนอาจจะเห็นรู้สึกแวบๆเอ๊ะเนื้อเรื่องหรือเปล่านะกดข้าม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 ไม่ได้สนใจอะไร หรือบางคนเนี่ยนะผมจริงๆถึงเลเวลหกสิบแล้วเนี่ยยังไม่เคยเข้าไปแตะโหมดนี้ หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้การมีอยู่ของโหมดนี้เลยก็เป็นได้นะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่อยากจะให้หุ่นของเราเนี่ยนะครับผมเก่งกว่าเดิมนิดหน่อย <laughs> ไม่หน่อยนะจริงๆผมว่าเก่งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามานั่งเล่นเกมนี้อาจจะใหม่ๆ หรือว่าบางคนที่ยังไม่รู้เรื่องของการมีอยู่ของโหมดนี้เนี่ยนะผมอาจจะรู้สึกว่าหุ่นของเราเนี่ยนะผมบางทีเออเราได้ตัวละครมาแล้วหกดาวแล้วอัพพรสวรรค์แล้วนะครับผมทำหุ่นนู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว นี่คือจบแล้วสำหรับหนึ่งตัวละครนะครับผมหมดหรือเปล่า จริงๆแล้วยังมีนะครับผมรายละเอียดในการทำให้ตัวละครนั้นๆนะครับผมเก่งขึ้นมากกว่าเดิมได้อีกนะครับผมสำหรับตัวละครพร้อมหุ่นของเราเนี่ยนะผมเราสามารถที่จะทำการจัดการนะครับผมในส่วนของ option รองที่ติดมากับพวกอาวุธนะครับผมพวก cockpit เสื้อผ้าหน้าผมของมันสามารถจัดการได้หมดเลยนะครับผมเป็นในอย่างที่เราต้องการ หรืออาจจะไม่ต้องการก็ได้นะครับผมแต่ว่าเราสามารถที่จะควบคุมนะครับผมปรับลดนู่นนี่นั่นเอ้ยอันนี้มากไปเราปรับเพิ่มในส่วนนี้เอ้ยอันนี้น้อยเกินไปเราหามาเพิ่มให้กับตัวนี้ดีไหมเราสามารถที่จะจัดการกันได้ในโหมดของการดัดแปลงหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผมสำหรับโหมดนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันจะโผล่ขึ้นมาให้เรานะฮะหลังจากที่เราเนี่ยเลเวลห้าสิบเป็นต้นไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครนะครับผมที่เราเนี่ยนะผมทำการแบบสุ่มมาแล้วก็ทำการเอาเศษอะไรต่างๆที่ได้จากการสุ่มไปแลกเนี่ยนะผมมันจะมี option ดั้งเดิมของมันเนี่ยนะครับผมอยู่ที่สอง op นั่นเองนะครับผมสำหรับ op รองอย่างนี้นะ เออซึ่งไอ้สอง op ในส่วนนี้เนี่ยนะผมเราสามารถที่จะทำการเพิ่ม option มันได้อีกเว้ยอ่านะครับผมอย่างเช่นสมมุติอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมการดัดแปลงนะครับผมเรากดไปที่ตัวนั้นเลยนะครับผมนี่ฮะพอเราทำเข้าไปดัดแปลงอะไรเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมให้เราทำการอัพนอกรีตนะครับผมนะพอเราอัพนอกรีตไปจนถึงขั้นสองนะครับผมเราก็จะทำการเปิด option ที่สามฮะซึ่ง option ที่สามจะเป็นแบบสุ่มมานะครับผมก็คือจะเป็นสุ่มเท่าที่ผมสังเกตนะก็คือไม่มีการสุ่มได้ option ที่ซ้ำกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เราเปิดเปิด option ไปก่อนแล้วค่อยมาทำการรีกันได้นะครับผมนะ อีกส่วนหนึ่งที่ผมจะพูดก็คือเรื่องของการรีนั่นเองนะครับผมคือรีเนี่ยนะครับผมคือบางทีเนี่ยนะฮะอย่างสมมุติว่าตัวละคร Taysia เนี่ยครับผมเป็นตัวละครที่มีการเพิ่มอัตราความแม่นยำให้กับตัวเองที่ค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่างๆของเขาเนี่ยอาจจะยังต่ำเกินไปเราเอาในส่วนที่มันมีมากอยู่แล้วเนี่ยนะผมไปเพิ่มให้กับส่วนที่เรายังขาดอยู่ดีไหมเราสามารถที่จะทำการรี option เหล่านั้นได้นะครับผมอย่างเช่นบาง option ที่ติดตัวมานะครับผมก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยสามารถสำรวจดูตัวเองได้นะครับผมมันก็จะมีในส่วนของเอ่อค่าหลบหลีกนะครับผมอะไรต่างๆที่ติดมากับทุกๆชิ้นนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของค่าความแม่นยำแต่จริงๆค่าความแม่นยำเราก็ไม่ควรที่จะให้มันต่ำจนเกินไปนะครับเพราะว่าจะตัวละครที่ตีเร็วๆเนี่ยนะผมบางทีเราต้องการความแม่นยำสูงๆเพื่อให้มันโดนทุกฮิตอะไรอย่างนี้นะครับผมเพื่อเป็นการเพิ่ม damage นะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยครับผมจริงๆ Taysia ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องความแม่นยำฮะเพราะว่าตัวเขาเพิ่มความแม่นยำตัวเองได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับผมอะไรที่มันขาดอยู่แล้วก็ไปเพิ่มอย่างที่บอกกันแหละนะฮะสำหรับผมเนี่ยนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับผมว่าผมเนี่ยทำการดัดแปลงมันมานะครับผมเนี่ยฮะจนมันมี option หลายๆ option ที่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ option ดั้งเดิมของมันนะครับผมสำหรับการทำในส่วนนี้เนี่ยนะครับผมเรานะฮะจะได้ทำการเลือก option นะครับผมหนึ่ง option นะครับผมสำหรับครั้งแรกนะฮะให้เราเนี่ยนะผมทำการเปลี่ยนแปลง option นั้นๆได้นะครับผมซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับผมทำการเปลี่ยนแปลงนั้นแล้วหากเรานะครับผมต้องการที่จะทำการเปลี่ยน option อื่นไม่ว่าจะเป็น option ที่สองหรือ option ที่สามนะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องใช้ item ที่ชื่อว่า World Destruction นะครับผมแบบนี้ฮะซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นของที่หายากพอสมควรเลยทีเดียวเชียวนะครับผมสำหรับช่องทางที่สามารถหากันได้ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการเติมเงินแล้วก็จะมีในเรื่องของการแลกก็มีนะครับผมแล้วก็การเปิดได้จากกล่องหรือว่าอะไรต่างๆในเอาตรงพื้นที่ขัดแย้งหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมคือได้ง่ายก็คือมันเป็น item หายากมากนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเอาไว้กดใช้สำหรับไอของที่เราอยากจะเปลี่ยนจริงๆอะนะครับผมสำหรับในส่วนนี้เนี่ยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับผมเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะรอให้เราเปิด option ครบสี่ option แล้วเมื่อไหร่นะครับผมเราค่อยมาทำการเลือกที่จะเปลี่ยนนะครับผมสำหรับ option ที่เราคิดว่าเออมันดูมีประโยชน์น้อยที่สุดนะครับผมสำหรับหุ่นของเราอะไรประมาณนี้เก็บเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปทำการเปลี่ยนคือผมผ่านมาแล้วนะแม่งรู้สึกว่าตัวเองเสียดายเหมือนกันนะครับผมบางทีเนี่ยนะฮะบางออฟเรารู้สึกว่าเออแม่งดีแต่ว่าอาจจะยังไม่ต้องมีก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราเปิดไปถึงสี่ออฟแล้วเราจะได้เลือกได้ไงครับว่าเออเนี่ยกูควรเปลี่ยนอันนี้อันนี้อันนี้นะนะครับผมจะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมเนี่ยเปลี่ยนได้สองอันเห็นไหมฮะเพราะว่าผมเนี่ยนะครับทำการเปิดนะครับผมไอ้ส่วนเนี้ยนะครับผมเราทำการเปิดไปมันก็เลยทำการเปลี่ยนออฟที่สองได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตัวละครที่ยังไม่เคยทำการเปิดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่ามันเนี่ยนะครับผมจะเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับผมอ่าอย่างนี้ครับผมจะเห็นได้ว่าคุณสมบัติที่ผมกลั่นเนี่ยนะครับผมจะเป็นหนึ่งทับหนึ่งนะครับผมหากว่าผมต้องการจะเพิ่มเป็นสองทับสองเนี่ยก็หมายความว่าผมจะกลั่นได้ออฟสองเห็นไหมเนี่ยมันกดไม่ได้มันกดได้แค่อันเดียวอันบนนะครับผมคือผมเนี่ยจะต้องทำการ เหมือนกับทะลวงอะครับผมใช้ World Destruction ทะลวงนะผมโดยไอเทมนะครับผมที่เราจะทำการกลั่นกันเนี่ยนะฮะจะเป็น module flower นะครับผมนี่ฮะสำหรับ module flower เนี่ยนะผมเราสามารถหาได้จากหลายช่องทางมากเลยฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงดันนะครับผมพื้นที่ขัดแย้งเปิดได้จากกล่องนะครับผมแล้วก็เอาแต้มที่ได้จากการลงดันเหล่านี้ไปทำการซื้อกล่องแล้วก็เปิดได้แต่อันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะครับผมจากกิจกรรมล่าสุดนะครับผมจากกิจกรรมล่าสุดก็คือกิจกรรม summer นะฮะเนี่ยฮะเราเข้าไปกันที่ summer นะครับผมนี่นะครับผมเราก็สามารถที่จะทำการแลกกันได้ คือบางคนอาจจะไม่แลกเพราะว่ายังไม่รู้ว่าเออมันเอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ได้แลกนะครับผมมันจะอยู่ในไอเทมประจำวันนะฮะนี่ครับผม module flower เราสามารถที่จะแลกกันได้ประมาณสิบอันได้มั้งก็แลกให้หมดเลยนะครับผมก็จะดีนะฮะแล้วก็ยังมีในส่วนของการเติมเงินนะครับผมการซื้อนะฮะสำหรับแพ็คพวกที่มันเป็นแพ็คไอที่มันจำกัดเวลาอย่างนี้นะครับผมเนี่ยฮะอันเนี้ยนะครับผมเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันได้ module flower ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ชิ้นส่วนของตัวละครที่อยู่ในอีเวนต์นั้นๆด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถหาได้นะครับผมหรือใครไม่อยากจะเติมนะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้เพชรขาวในการซื้อกันได้นะครับผมในร้านค้าไอเทมนะครับผมนี่ฮะ module flower นะครับผมเพียงแค่อันละหนึ่งร้อยเพชรนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องไปลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับผมว่าเราเนี่ยจะทำการเปลี่ยนดีไหมถ้าเอาตามความรู้สึกผมที่จะแนะนำนะฮะผมแนะนำว่าให้เปิดออฟให้ครบก่อนแล้วค่อยทำการเปลี่ยนอีกทีนะครับผมในตอนที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยนะครับผมต้องการที่จะให้หุ่นของเราเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับไอการพัฒนาในส่วนของการดัดแปลงเนี่ยนะผมถ้าหากว่าเราเนี่ยนะฮะ up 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 ไปเรื่อยๆจนถึงขั้นห้านะผมถ้าเราเนี่ยอัพไปจนถึงขั้นห้าแล้วเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นนั้นนะครับผมให้เป็นระดับ SSR กันได้นะครับผมเนี่ยฮะมันจะขึ้นเป็น SSR ในขั้นนี้นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าผมอัพขั้นต่อไปได้มันจะถึงขั้นตรงนี้ใช่ไหมครับผมจะได้คุณสมบัติรองอันใหม่เราจะได้ตอนสองแล้วก็ตอนสี่นะครับผมสำหรับออฟนะซึ่งมันก็จะเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครนะครับผมยิ่งเราทำหลายๆส่วนมันก็จะยิ่งช่วยทำให้ตัวละครของเราเนี่ยนะผมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะฮะสำหรับการที่จะทำให้หนึ่งในตัวละครของเราเนี่ยนะผมมันพัฒนาไปได้มากกว่าจุดที่เราเป็นอยู่นะครับผมตอนที่เราไม่ได้ทำนะเพราะว่าบางคนไม่ได้เข้ามาแตะเลยในในหมวดนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยนะฮะดั้งเดิมเนี่ยนะครับผมของผมเนี่ยมันอัพมาจากเดิมนะประมาณประมาณ หกหมื่นห้าพัน ได้มั้งครับผมตอนที่ผมอัพมาแบบสุดๆแล้วอ่ะผมใส่ทุกอย่างสุดหมดแล้ว ได้แค่ หกหมื่นนะผมพอผมลองเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อัพนู่นอัพนี่นะครับผมจนถึงขั้นที่มันไปไกลมากกว่าจุดเริ่มต้นของมันนะครับผมมันก็ขึ้นมาเป็นแบบสำหรับ บี พี อย่างเดียวก็เป็นแสนสำหรับตัวนี้ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามันเปิดไปสุดมากกว่านี้มันก็จะเพิ่มมากยิ่งกว่านี้นะครับผมคือในส่วนของตัวเลขในส่วนนี้นะครับผมมันก็เป็นหนึ่งในส่วนที่มันก็แหงแหละนะครับผมมันก็คือแค่ตัวเลขใช่ไหมฮะแต่ว่าในแง่ของการใช้งานเนี่ยผมว่ามันเห็นผลมากๆเลยนะ สำหรับ option ของ Taysia ที่ผมเลือกมาใช้งานเนี่ยนะผมส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพวก Attack อะไรต่างๆนะครับผมนะผมก็สามารถที่จะลงนะครับผม dungeon ไอเนี่ยครับโคบายาชิหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ dungeon แบบปกไอพวกพื้นที่ขัดแย้งแบบระดับปกติอะครับระดับ normal อะได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมก็คือว่าลงจบได้นะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่จบหรือว่าอาจจะยังมีขาดเหลือบ้างนะครับผมสามารถที่จะมาทำเพิ่มเติมกันได้ในโหมดนี้นะครับผมสำหรับ option ที่ผม แนะนำนะครับผมคือหลายๆครั้งจะมีคนเข้ามาถามว่า Taysia ผมเนี่ยเน้นไปที่การอัพอะไรนะครับผมผมจะแนะนำว่าให้ใช้นะครับผมเป็นไม่ว่าจะเป็นเอ่อเพิ่ม damage ถาวรนะครับผม damage รวมที่หุ่นยนต์ทำได้ critical damage อัตรา critical ความแม่นยำการฟื้นฟูพลังงานนะครับผมคือมันจะเป็นในหมวดของการโจมตีล้วนๆนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับผมไม่ได้เพิ่มในส่วนนี้นะครับผมมันก็จะเป็นในส่วนของหมวดการป้องกัน ซึ่งหมวดของการป้องกันก็จะมีพวกแบบลด damage ลดอัตราการ cri ของฝั่งตรงข้ามนะครับผมความทนทานหุ่นยนต์เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นหัวข้อในสำหรับการป้องกันนะครับผมแต่ว่าในส่วนของ Taysia เนี่ยนะครับผมอยากจะให้เพิ่มนะครับผมไปในส่วนของการโจมตีนะครับผมส่วนการป้องกันเนี่ยเราจะเอาเพื่อนๆร่วมทีมมาช่วยทำให้ Taysia เนี่ยนะผมมันสามารถยืนได้นานมากขึ้น หรือว่าเพิ่มการอยู่รอดของมันเนี่ยนะครับผมให้มันสูงขึ้นจากเพื่อนๆนะครับผมส่วนการโจมตีเนี่ยนะครับผมเอาให้สุดไปเลยเออแล้วก็เอาเพื่อนๆมาช่วย support อีกทีอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมผมแนะนำอย่างนั้นนะฮะซึ่งจริงๆอาจจะดีหรือไม่ดีก็สุดแล้วแต่พิจารณากันเลยนะครับผมแต่สำหรับผมส่วนตัวเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะทำให้เห็นหลายๆอย่างนะครับผมที่แบบว่ามันเปลี่ยนแปลงไปนะครับผม ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยจะผ่านเท่าไหร่นะครับผมสำหรับดันพวกเนี้ยผมจะวนลงกันได้ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เปอร์ฮะแต่พอผมเริ่มมาเปลี่ยนแปลงนะครับผมการอัปเกรดพวกนี้นะครับผมและยิ่งอัปเกรดไปเยอะๆมากยิ่งขึ้นอ่ะมันก็จะยิ่งแบบเนี่ยเวลาเหลือๆอีกเป็นสิบวิเลยสิบกว่าวิสิบห้าวิครับผม เนี่ยเราเราก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดไปตี hard นะครับผมได้สักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์อะไรประมาณนี้คือจริงๆ hard มันก็จะแข็งกว่านี้ใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับ hard เนี่ยมันส่วนใหญ่มัน damage ซะมากกว่า damage ที่เราเราเราได้รับอะครับมันค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับปรับเปลี่ยนในการใช้ทีมนะครับผมเพียงเป็นแค่หนึ่งในวิธีนะครับผมการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถอัปเกรดทีมของเราได้นั่นเองนะครับผมก็มาแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ทราบสำหรับใครที่ทราบอยู่แล้วนะครับผมก็ข้ามคลิปนี้กันไปได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ทราบก็ลองเอาไปปรับใช้กับทีมของตัวเองดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าบางอย่างเนี่ยนะผมบางทีถ้าเราแบบไม่ได้เข้ามาถามหรือว่าไม่มีคนได้บอกเนี่ยบางทีแม่งก็ไม่รู้จริงๆอะนะครับเออนะครับผมก็ลองเอาไปใช้งานกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับ part นี้หากมีอะไรผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องประการใดก็แล้วแต่นะครับผมฝาก เอาไว้นะครับผมว่ากันใหม่นะฮะหรือใครที่มีข้อสงสัยอะไรต่างๆ เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมใน live stream นะครับทุกๆวันนะครับผมประมาณสักหกโมงเป็นต้นไปอะไรอย่างนี้ยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมมีเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้โหดๆกันเนี่ยนะครับผมคอยให้คำตอบกับเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับร้าน Luckin Coin นะฮะเข้าไปใช้บริการ อย่าลืมบอกว่ามาจาก Best Fun Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ bye bye ครับ